ยินดีต้อนรับเข้าสู่วิเคราะห์เช้า ห้า นาที Bitcoin เขียว แปด เมตร แรง FOMO ทะลุ สามหมื่น ดอลลาร์ เป้าต่อไปอยู่ตรงไหน เอาไปหาคำตอบพร้อมกันในคลิปนี้ คลิปนี้ไม่ใช่การชี้ชวนในการลงทุนแต่อย่างใด แหมพี่ Bitcoin ว่านิดว่าหน่อยไม่ได้เลยนะว่าเป็นตลาดหมา วันนี้มันบอกว่าฉันไม่ใช่ตลาดหมา ฉันเป็นตลาดกระทิงพุ่งขึ้นต่อไปแล้วนะครับ เติ้ลคิดว่าในช่วงระยะเวลานี้เนี่ย เมื่อตลาดเลือกทางแล้วคุณน่าจะรู้แล้วว่าตลาดไปทางไหน และถ้าผิดทางอย่างที่เราเคยคุยกันไว้ครับ ผิดทางให้มันจบที่ stop loss ไม่ถัว ไม่สู้ ไม่ยื้อ ปกป้องเงินทุนของเราก่อนนะ อย่าบอกเฮ้ยถ้าเกิดว่ามันทะลุ stop loss แล้วเรายก stop loss ออก รอลงมาหน่อย รอเจ็บน้อยกว่านี้หน่อย ค่อยออก คนที่คิดแบบเนี้ยเราถึงเติ้ลนะ เมื่อก่อน ผมจบที่เจ็บมากกว่าเดิมด้วยซ้ำ ดังนั้นอย่าลืมหาจุดยอมแพ้ด้วยนะครับสำหรับใครที่ยังยื้ออยู่นะตอนนี้นะ ข่าวที่ต้องจับตาดู สิบสอง สิบสาม ครับ ตัวเลข ซี พี ไอ นะ ตอน หนึ่งทุ่มครึ่งและประชุม เอฟ โอ เอ็ม ซี วันที่ สิบสาม ตีหนึ่ง อันนี้มีผลต่อตลาดแน่นอนนะครับ ยังคงต้องต้องติดตามดูว่าที่ขึ้นมาตรงนี้มันขึ้นเพื่อลงช่วงข่าวหรือขึ้นแล้ว support ข่าวขึ้นไป อันเนี้ยเป็นจุดที่น่าสนใจมากที่จะต้องติดตาม Bitcoin ต่อไปครับ ไม่ว่า Bitcoin จะไปด้านไหนครับ ผมยังคงเทรดตามเทรนด์เหมือนเดิมนะครับ ผมยังคงเทรดตามเทรนด์เหมือนเดิม เทรดตามเทรนด์ของผมเป็นยังไงครับ นี่ผมเปิดไปตั้งแต่ สองหมื่นเจ็ดพันเก้าร้อย แล้วนะครับ เปิดหน้า long ตอนนี้กำไรเกือบ สี่ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะ ยังคงเล่นตามเทรนด์อยู่นะ แผนเมื่อวานเราอธิบายไว้แล้วครับ ดังนั้น ณ ตอนนี้ถามว่ายอดหรือยัง ยังไม่ใช่ยอด พอเรายังไม่เห็นเลยว่าภาพเล็กปรับตัวลงแล้วหรือยัง แต่สิ่งที่เราจะอัปเดตเพิ่มเติมครับ คือผมวางแนวต้านเพิ่มนะ จากอันแรกเนี่ย สองหมื่นเก้าพัน ถึง สามหมื่นสองพัน นะครับ วางไว้ที่จุดที่หนึ่ง จุดที่สอง วางไว้เพิ่มครับ สามหมื่นเจ็ดพัน ถึง สี่หมื่น เป็นเป้าที่จะต้องดูไว้หน่อยนะ เผื่อ Bitcoin ข่าวประกาศปุ๊บมันพุ่งขึ้นไปเลย อะ อะไรที่เกิดขึ้นได้ ก็วางไว้ก่อนนะครับ ทีนี้ไปดู แพทเทิร์นที่เรามองกันไว้ครับ ตลาดหมาสามเหลี่ยมเป็นยังไงไปดูครับ Bitcoin นะหลังจากที่เมื่อวานนะ เรามองกันไว้แล้วว่า โอ้ โอเค ที่จุดที่เติ้ลเข้าเนี่ย เติ้ลเข้าไปโซนนี้ โซนที่เขา break out คือ อ่า ก่อนที่เขา break ครับ แถวนี้ stop loss ที่ low ล่าสุด เติ้ลได้เห็นแล้วว่า เฮ้ย ในสามเหลี่ยมใหญ่เนี่ย มันมีสามเหลี่ยมเล็กนะ ดังนั้น เราคิดว่าเราเทรดตามเทรนด์ มันเบรกสามเหลี่ยม สามเหลี่ยมเล็ก เราเข้าเลย แล้วถ้ามันเบรกสามเหลี่ยมใหญ่ อันเนี้ยจะมั่นใจว่ามันน่าจะขึ้นไปได้ต่อ อันเนี้ย อันนี้คือจุดเข้าซื้อของผม แล้วเช้าวันนี้ตื่นขึ้นมาเรียบร้อยครับ เบรกขึ้นไปถึงโซนเฝ้าระวัง สองหมื่นเก้าพัน ถึง สามหมื่น เรียบร้อยแล้วนะครับ ในกราฟ time frame สี่ชั่วโมงจะสังเกตเห็นว่ากราฟขึ้นไปสูงมากๆ ขึ้นไปสูงขนาดนี้ คำถามคือใช่จุด short ไหม อ่า คำถามคือใช่จุด short ไหม สำหรับเติ้ลครับ เติ้ลจะบอกเองว่าตรงนี้ไม่ใช่จุด short เพราะโครงสร้างราคายก high ยก low อยู่เลย แต่ short ตอนนี้ก็เป็นการสวนเทรนไป short สวนกันแรง FOMO เจ็บตัวเปล่าๆ ดังนั้นสำหรับเติ้ลมองว่าไม่ควรที่จะ short ตอนนี้นะครับ ใครที่ไม่มีของนะ คือ short ไม่ได้ไม่ได้แปลว่า long ตอนนี้เราเห็นว่าราคามันวิ่งขึ้นแรงมาก อาจจะเกิดการย่อตัวได้บ้าง การย่อตัวรอบนี้ครับ จะย่อมาตรงไหนผมมองไว้สองที่ครับ โซนที่หนึ่งตรงนี้และโซนด้านล่างคือลงมา retest ด้านล่างนี้เลยครับ อ่ะ จะให้ไว้สองโซนนะ ประมาณ สองหมื่นเก้าพัน ครับ กับด้านล่างช่วงประมาณ สองหมื่นแปดพันสี่ร้อย เติ้ลคิดว่าเขามีโอกาสที่จะย่อลงมาตรงนี้นะครับ ใครไม่มีของรอย่อก่อนนะ สมมติคุณแบบเฮ้ยอยากเล่นฝั่ง long รอย่อแล้วเล่นสั้นๆเอาได้ แต่ถ้าคุณรู้สึกว่ามันขึ้นมาสูงแล้วมันไม่ชัวร์แล้ว ก็ทำมือไม่ต้องเทรดก็ได้ ถูกรอบถ้าเราตกรถ ผมมองว่าการตกรถก็ดีกว่าติดดอยนะ เออ คุณไปลองวางแผนดูแล้วกัน สรุป Bitcoin ครับ ตอนนี้ผมมองอย่างไร ผมมองว่าตอนนี้เทรดขึ้นได้เปรียบ แต่ถ้าคุณไม่มีของเลยอาจจะต้องรอย่อหน่อย เช่น ย่อลงมาลึกถึงสามเหลี่ยมแล้วดิดลงขึ้นไปอีกหนึ่งครั้ง แบบนี้เติ้ลว่าก็พอที่จะเล่นได้ แต่ถ้าถามเติ้ลว่าถ้ารู้ว่ามันจะร่วงลงมาแบบนี้ short ไหมเอาจริงๆผมก็ไม่รู้หรอกว่ามันจะร่วงไม่ร่วง แต่ถ้าเป็นผมผมไม่ short สวนเทรนนะครับ และเติ้ลอยากให้ทุกคนมาดูกราฟ day นิดเดียวครับ นิดเดียว คืออยากให้ดูหน่อยว่ากราฟ time frame day ตรงนี้เคลียร์ divergence ได้ไหมนะกราฟ time frame day ตรงนี้เคลียร์ divergence ได้ไหม ถ้ากราฟ time frame day เคลียร์ bearish divergence ตรงนี้ได้ครับ เติ้ลมองว่ามีโอกาสที่จะไปได้ไกลนะ แต่จะรู้ว่าเคลียร์ได้เคลียร์ไม่ได้ ไม่เกินตีหนึ่งวันพรุ่งนี้ครับ เติ้ลว่าตลาดจะเฉลยแล้วแล้วว่าจะขึ้นมาแค่นี้ แล้วลงเลย หรือจะขึ้นต่อเคลียร์สัญญาณ divergence แล้วจะ support คนที่เปิด long support trend ฝั่ง bullish ขึ้นไป ต้องรอติดตามในวันพรุ่งนี้ให้ดีนะครับ วันที่ สิบสอง เนาะมีการประกาศข่าว ด้านของตัว Ethereum ครับ พูดเหมือนเดิมกราฟ Time Frame Week หากเบรกสองพันสามสิบ ได้ ใครเปิดหน้า long มาถือกันต่อครับ สวยมากๆ และใครที่ไม่มีของเหมือนกับเติ้ลสิ่งเดียวที่เราทำครับคือรอเขาย่อ ก็คุยกันไว้แล้วว่าถ้าเกิดเขาไม่ย่อไม่เล่นนะไม่ย่อไม่เล่น เพราะว่ามันขึ้นไปสูงมากๆแล้วนะครับ แล้วก็แรงซื้อค่อนข้างเยอะด้วย จะไปซื้อด้านบนตรงเนี้ยอาจจะ มีจุดการทำกำไรไม่ค่อยเยอะ ยกเว้นว่าคุณเป็นประเภทเดียวคือคุณเป็นประเภทในการเล่นสั้นมากๆ อันนั้นก็สามารถเทรดได้อยู่นะครับ แต่เติ้ลมองว่า Ethereum ก็ยังคงขึ้นอยู่ ก็ยังคงแข็งอยู่ ตราบใดที่เขาไม่หลุดเส้นสีขาวตรงนี้มานะครับ ใครที่เปิดหน้า long มาตั้งแต่ด้านล่าง ก็ยังไม่ต้องออก ยังขึ้นได้อยู่ ยังไม่ได้มีแรงกังวลอะไรนะครับ แต่สำหรับผม ผมรอย่อ รอจบรอบ รอความชัวร์แล้วค่อยกลับมาเล่น Ethereum ตรงนี้ต่อไปนะครับ และถ้าเพื่อนๆมีมุมมอง Ethereum อื่นๆ พิมพ์บอกเติ้ลได้นะ หรือพิมพ์มาในห้อง ไลน์ หรือ Discord เลยอยู่ด้านล่างนะครับอ่ะก่อนที่จะไปดู Arbitrum แวะขายของนิดนึงนะครับ ก็หลังจากที่ให้แผนกาวไปนะครับ เข้าตั้งแต่ หนึ่งจุดหนึ่งหก อ่า ตอนนี้แผนนี้ผมให้แค่ YouTube Membership เท่านั้นนะครับ ปัจจุบันผมก็พิมพ์บอกไปเรียบร้อยแล้วนะครับว่าอ่าเข้าไปแล้วกำไรเกือบ สี่ร้อยเปอร์เซ็นต์ ใครไม่อยากพลาดการบ้านดีๆแบบนี้ ถึงแม้ว่าผมจะเอา Arbitrum มาโพสต์ในรายการก็ตาม แต่แผนแผนการเทรดระยะสั้นแบบนี้ ผมจะมี Exclusive ให้ Membership เท่านั้น ใครสนใจอยากได้ห้องการบ้านแบบนี้ช่วงสงกรานต์ รู้สึกว่าอยากไปเที่ยวไม่อยากหาการบ้านทำเอง ผมช่วยทำการบ้านให้พร้อมกับทีมงานนะครับ เพียงแค่สมัคร YouTube Membership เดือนละ สี่ร้อยห้าสิบ บาทตรงนี้ครับ เลเวล ยี่สิบ ขึ้นไป สมัครเสร็จแล้วทักมาที่แฟนเพจเติ้ลหน่อย เติ้ลจะเชิญคุณเข้าห้องการบ้านตรงนี้นะครับ เป็นห้อง Discord นะอ่ะใครสนใจก็อุดหนุนค่าชามะนาวค่ามาม่าผมกับทีมงานผ่าน YouTube Membership ตรงนี้ได้เลยนะครับ กลับมาที่ Arbitrum Arbitrum ยังคงคอนเซปต์เดิมนะ ยังคงคอนเซปต์เดิม ทุกคนอย่าลืมนะว่าสิ่งที่เราทำกันอยู่เนี่ยคือเรา short ในเทรนขาลง เพราะว่าเป็น lower low แล้ว สิ่งที่เราคาดการณ์คือการที่เราเปิด long ตรงเนี้ยขึ้นไปด้านบน คือจะขึ้นไปขายแถว หนึ่งจุดสาม หนึ่งจุดสามห้า ที่เป็นแนวต้านของ Arbitrum ไม่ได้เปิดยาวนะครับทุกคน ไม่ได้เปิดยาวนะ แต่เราเพียงเทรดตามโครงสร้างราคาที่เป็น คิว เอ็ม อุ้ย break out ขึ้นมา เราก็เล่นหน้า long ขึ้นไปอ่าเราเล่นกันแบบนี้ ยังคง follow แผนนี้อยู่นะครับ ที่เราคุยกันว่า เฮ้ย จังหวะที่เราเห็นการทำ high high ครับ เรารอเขาย่อเนาะ รอย่อลงมา เกิด bullish divergence เกิด bullish divergence อย่างเดียวไม่พอ รอ break out แล้วก็เข้าซื้อตอนที่เขา break out ครับ อ่า เราเข้าซื้อเพราะสามเหตุผลหนึ่ง เราเช็คเทรนเล็กมาแล้วว่าเป็น up trend เกิดการทำ high high สอง มีจุดที่ทำให้เราสนใจคือมี divergence สาม เราเห็นอาการ break out แนวต้านเราเลยเข้าซื้อ เราไม่ได้เข้าซื้อด้วยเหตุผลเดียว ไม่ใช่เห็น bearish divergence แล้วฉัน short เห็น bullish divergence ที่หลุมแล้วฉัน long ไม่ใช่เราเอาหลายเหตุผลมาประกอบกันครับ เราเปิด long ในโครงสร้างราคาภาพใหญ่ที่เป็นขาลง ดังนั้นเราจึงเล่นสั้นไปขายแถว หนึ่งจุดสาม หนึ่งจุดสามห้า ยังคงเป็นเป้าเดิมอยู่นะครับ และทั้งหมดทั้งมวลนี้สิ่งที่ผมจะบอกคือหากเราตกรถแล้ว ไม่ว่าจะฝั่ง long ไม่ว่าจะฝั่ง short มันไม่ได้แปลว่า อุ๊ย เราตกรถฝั่ง long เราต้อง short เราตกรถฝั่ง short เราต้อง long ไม่ใช่ อาจจะต้องทับมือ วันสงกรานต์นี้เต้ยคิดว่ามีทั้งคนที่ได้กำไรถอนเงินไปเที่ยวมีความสุขกับครอบครัว กับอีกฝั่งหนึ่งครับ เป็นผมในอดีต ที่อุ๊ยสงกรานต์พอร์ตแตกว่ะ สงกรานต์มันขาดทุนหนักว่ะ คนอื่นคิดมองขึ้นได้กำไรกันลบฉันเปิด short ฉันเจ็บหนัก ถือโอกาสนี้ไปพักผ่อนครับเต้ยเชื่อว่าตลาดการเทรดอยู่กับเรามา นานไม่ได้อยู่กับเราแค่ปีสองปีแล้วจากไป อยู่กับเราตลอดชีวิตครับ วันนี้ผิดพลาดได้ล้มเหลวได้ อนาคตเราก็ต้องลุกขึ้นมาใหม่ได้ครับ วันนี้อาจจะเจ็บเราไปฮีลใจกลับไปหาครอบครัวกลับไปหาพ่อแม่ลูกพี่น้อง ภรรยาสามีเรียบร้อยครับ กลับมาค่อยกลับมาดูเฮ้ยเราพลาดอะไรวะ และเราลุกขึ้นเริ่มต้นใหม่ไปด้วยกันครับ เดือนนี้เป็นเดือนที่ต้นตั้งใจนะ เดี๋ยวจะอัพคลิปในการพัฒนาตัวเองในการเทรดฟิวเจอร์เทรดยังไงให้อยู่รอดพร้อมเครื่องมือด้วย ยังไงฝากติดตามให้ดีนะครับ ไปพักผ่อนเสร็จแล้วกลับมาเติมความรู้ กลับมาเทรด กลับมากาวทำงานบ้านด้วยกันกับ Crypto Teller นะ ยังไงใครไปเที่ยวสงกรานต์แล้วก็ขอให้ขับรถปลอดภัยกลับมาเจอกันใหม่ช่วงหลังสงกรานต์นะครับ เจอกันใหม่คลิปหน้าในรักและชามนาวสวัสดี สวัสดีครับ บ๊ายบาย